สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายสิพาพี่น้องทอดเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเมนูมื้อนี้
เอาคือว่างเปล่าเหรอยาย
อ้าววางเปล่าจังไดนี่เด้แป้งทอดกรอบเด้อพี่น้อง กาวเลยพี่น้องประมาณส่ำนี้ล่ะ บัดที่นี่ แล้วก็สิใส่น้ำลงไปจักหน่อยก่อน ใส่น้ำกะกะพอประมาณ แล้วสิเบิ่งส่วนผสมเด้อพี่น้อง ใส่น้ำลงไปอีก นี่เลยพี่น้อง ใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปบัดนี้ก็สิไข่เด้อพี่น้องไข่ก็สองหน่วย ประมาณกับของที่เราสิทอด บัดนี้ก็ซอสฝาเขียวน้ำปลา แล้วก็รสดีน้ำตาล ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อพี่น้องเปรี้เปรี้เปรี้เห็นไหมพี่น้อง เมนูนี้ก็คือเห็ด เอาน้ำจิ้มยังไงจะให้พี่น้องเบิ่งลูก พี่น้อง ส่วนแป้งยายผสมแล้วแล้ว นี่คือเห็ดที่ยายนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดนางฟ้า ยายซุปแป้งทอด รอให้กระทะร้อนก่อนนะพี่น้องเนาะ มักเป็นกองๆสิกัน คันว่าอยากให้มีกลิ่นเห็ดเท่ากับน้ำเห็ดไปหนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง น้ำทอดค่อยสิบ่มีกลิ่น เนี่ยแบบนี้ หมักได้ นี่พี่น้องเนาะให้กระทะยายร้อนก่อนยายสิทอด เห็ดชุบแป้งทอดเด้อค่ะ อืมบัดนี้ รอตอนทอด รอตอนทอดนะพี่น้องเนาะ เวอร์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  เวอร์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  ลงกระทะเด้อพี่น้อง อืม
ป้าพี่น้องน้องกินซิมเบิงคือมันคือเนื้อไก่ให้พี่น้องว่าคือเห็ดเลย คือเนื้อไก่ซุปแป้งทอดเลยพี่น้อง แซ่บแฮง
สุดยอดแม่นบ่
สุดยอดเลย
ได้บอกแล้วค่ะ ไปเห็ดได้พี่น้องได้เห็ดนางฟ้า มึง
สูตรเดียวบาดนี้คือมันคือไก่ค่ะแก
ไก่เนาะ ขาไก่ตัวนี้ พี่น้อง พี่น้องมัน เสร็จแล้ว เห็ดทอดยาย เดี๋ยวยายจะกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินกรุบๆกรอบๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยังให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ยายจัดจานก่อน ทอดยายเสร็จแล้วเด้อไม่กินเห็ดทอดน้ำยายเด้อพี่น้องเด้อ กระสั้นกระสั้นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะยายขอตัวก่อนคลิปสิมาจังพรกับยายใหม่สวัสดีค่ะ
แซ่บนะพี่น้อง